สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้โอจังก็จะพาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศ ฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะเพิ่งจะซาลงนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ตกแรงมากเลยนะคะทั้งลมทั้งเสียงฟ้าเสียงฝนนะคะ ส่วน พอเย็นๆมาสักหน่อยฝนก็เริ่มซานะคะโอจังก็มาเก็บบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ น้ำเจิ่งนองเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ ต้นละมุดนะคะ ต้นละมุดที่โอจัง ห่อไว้นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ เพื่อนๆ ลูกที่เล็กที่โอจังยังไม่ห่อก็เยอะแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว อีกสักหน่อยก็คงจะได้มาห่ออีกนะคะ เพื่อนๆ เป็นดกมากเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะจะเป็นคนละพันธุ์กันนะคะ พันธุ์นี้ก็จะเป็นลูก กลมเหมือน ฟองไข่ไก่นะคะ กลมๆนะคะ ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเปียก น้ำก็จะขังอยู่เยอะเลยนะคะ ส่วนฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะคะ ส่วนน้ำที่สระหลังบ้านก็เริ่ม เอ่อล้นขึ้นมาแล้วนะคะ ตกแค่ เมื่อวานก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ วันนี้ตกแรงแล้วนานมาก เหมือนน้ำจะล้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้โอจังจะพาเพื่อนๆไปรับชมต้นมะม่วงที่โอจังเอามากินนะคะ แล้วอร่อยมากมีแค่ลูกเดียวนะคะ ลูกใหญ่ๆ เหมือนลูกมะม่วงลูกแอปเปิลนะคะมะม่วงแอปเปิลจะเป็นลูกใหญ่มาก ลูกหนึ่งจะประมาณ 2-3 โลค่ะ เนื้อแน่นแล้วก็อร่อย โอจังเอามา กินเสร็จแล้วก็เอาที่ตักดินอะมาขุดแล้วก็เอาเม็ดเข้าฝังในดินนะคะ เขาก็โตมาแต่แปลกนะคะโอจังฝังแค่ ลูกเดียวแต่ต้นเขาเกิดมาเป็น2ต้นนะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็น พืช ไม้แล้วก็ผลผลิตที่โอจังปลูกไว้นะคะให้รับประทานนะคะเป็นผักติ้วเหรอ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เปียกไปหมดเลยค่ะ หญ้าก็เร็วโตเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราตัดไปแล้ว อันนี้ก็คือต้น เงาะที่โอจังซื้อมาปลูกนะคะ ต้นแรกซื้อมาลองปลูกดูว่าเขาจะเกิดไหม ก็จะชอบดินในลักษณะไหน ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมหลังบ้านนะคะ โอ้นั่งชิลเลยคนตกปลานะคะ นั่งตกปลาชิลเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ ล้นนะคะ ถ้าตกพรุ่งนี้อีกแรงแบบนี้นี่โอจังคิดว่า น้ำก็คงไหลออกไปนะคะ ตรงทุ่งนานะคะ ส่วน นาข้าวก็สูงจนล้มแล้วนะคะโอจังไม่ได้ไปถ่ายนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักสวนครัวที่โอจังปลูกไว้นะคะ มี ทุกผักเลยค่ะ แล้วก็เพาะต้น ทุเรียนไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริมสระ ก่อนหน้านั้นน่ะไม่ถึงตรงนี้นะคะ ตอนนี้เอ่อล้นขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เราจังจะพาเพื่อนๆไปรับชม กล้วยไข่นะคะ โอจังปลูกกล้วยไข่ไว้กำลังโตเลยนะคะเพื่อนๆ โอจังสะออน เพราะว่าเพิ่งเป็นลูก ปีแรกนะคะเป็นเครือแรกนะคะปีแรก ที่ปลูกเลยนะคะ เป็นกล้วยไข่นะคะ กล้วยหอมไข่นะคะ ปีแรก เครือจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่โอจังก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอยู่นะ ส่วนกล้วยตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ก็ บำรุงอยู่นะคะ ก่อนหน้านั้นอะ ว่าเขาจะไม่โตที่นี่โตแล้วนะคะ โอ้ยใช้สารพัดเลยนะคะ ความรู้งูงูปลาปลานะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะก็ กล้วยน้ำหอมกล้วยหอมไข่หรือกล้วยไข่นะคะ กำลังโตเลยนะคะเพื่อนๆต้องรอให้จุกตัวนี้ร่วงก่อนหรือเปล่า ตอนนี้เขายังไม่แก่นะคะ ถ้าจะอร่อยนะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้ขาดน้ำเลย ปุ๋ยก็ได้กินน้ำก็ได้กิน ท่าทางจะ เนื้อแน่นหวานนะคะ บรรยากาศน่าตกปลามากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่โอจังไม่ว่างนะคะ โอจังไม่ว่างนะคะไปแว้นหาเพื่อนๆนะคะ แว้นอย่างเดียวจนแบบบางทีก็ ลืมนะคะ ลืมส่งคลิป short นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ส่งคลิป short เท่าไหร่นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย โอจัง เน้นแว้นหาเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็หลังบ้านก็คงจะเคลียร์ไม่เคลียร์วันสองวันนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้ไปหลังบ้าน2วันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆคนที่ไปดูหลังบ้านให้นะคะ เดี๋ยวโอจัง ไปแว้นหลังบ้าน คืนเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจสำหรับทุกๆท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะที่มอบให้ บ้านโอจังนะคะ โอจังไม่รู้จะว่ายังไง ก็ได้แต่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ นี่ก็จะเป็นต้น กล้วยหักมุกนะคะ ที่จะเป็นเหลืองๆที่เขาทอดไว้ขายนะคะ บรรยากาศอึมครึมมากเลยนะคะ แต่ฝนก็ยังรินอยู่นะคะ ไม่ตกแรง เราดูแบบนี้ก็เหมือนฝนไม่ตกนะคะ แต่จริงๆแล้วฝนตกนะคะ ตกปล่อยๆนะคะเพื่อนๆ สีเขียวขจีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิว แพนไปทาง หน้าบ้านนะคะทางออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริมสระที่โอจังยืนอยู่นะคะ แล้วโอจังจะพาไปดูผักสวนครัวโอจังนะคะ ผัก จะมีผักที่แบบว่า โอจังปลูกไว้รับประทานแล้วก็ไม่ทำกับข้าวนะคะ ก็พอได้กินค่ะ ผักกะเพราใบ หลายๆต้นนะคะผักที่ส่วนมากที่เป็นผักสวนครัวนะคะ ต้นหอม ต้นหอมช่วงนี้ปลูกยังไม่ค่อยได้ฝนตกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอมเปรย์นะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าหอมเปรย์ค่ะ แล้วก็ต้นใบเตยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแผนหลังบ้านบ้านสวนนะคะโอจังก็ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะขอบคุณ